สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาสร้างแบบทดสอบออนไลน์ด้วย Google Form ค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ให้เข้ามาที่เว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome นะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ล็อกอินเข้าใช้งานนะคะ โดย Gmail นะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้คลิกที่ Google App นะคะจุด 9 จุดตรงนี้นะคะ แล้วเลื่อนลงมาหาไอคอนสีม่วงนะคะ ที่ชื่อว่า Form คลิกค่ะ จากนั้นให้เริ่มแบบฟอร์มใหม่ตรงนี้นะคะ กดเครื่องหมายบวกค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำนะคะ เราต้องไปทำอย่างแรกเลยคือ ตั้งค่าค่ะ จะมีเมนูตรงกลาง 3 อัน คือคำถาม การตอบกลับนะคะคำถามก็คือหน้าที่เราใช้สร้างคำถามนะคะ ส่วนการตอบกลับเอาไว้ใช้สำหรับดูข้อมูลนะคะ ตอนที่นักเรียนตอบ แบบทดสอบของเรามาแล้วนะคะ ก็จะมีคะแนนขึ้นให้แล้วก็มีเป็นกราฟเป็น research ออกมาให้นะคะและการตั้งค่านะคะ ตรงนี้สำคัญมากนะคะ เราต้องมาคลิกเปิดการตั้งค่าให้เป็นแบบทดสอบนะคะทำเป็นแบบทดสอบนะคะ คลิกค่ะจากนั้นนะคะ การตั้งค่าอื่นๆ เราจะพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาทำนะคะ กลับไปที่คำถามค่ะ ตอนนี้ฟอร์มของเราไม่มีชื่อนะคะ เราก็จะพิมพ์ชื่อให้กับฟอร์มของเรานะคะ โดยเวลาเราจะสร้างแบบทดสอบใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีแบบทดสอบต้นฉบับนะคะ อาจจะเป็น paper นะคะ แต่ถ้าเป็น paper คุณครูก็ต้องพิมพ์เองนะคะ ในที่นี้นะคะก็จะเป็นไฟล์ Word นะคะเราก็จะทำการเลือกนะคะ คลิกขวาค่ะ พอคลุมดำคลิกขวาแล้วเลือก Copy ค่ะ จากนั้นก็ไปที่ฟอร์มนะคะ คลิกขวากด Paste ค่ะ ค่ะ เท่านี้นะคะ ก็ได้ชื่อฟอร์มแล้วนะคะ ตรงนี้จะให้เป็นข้อมูลพื้นฐาน หรือใครจะแบ่งส่วนย่อยอีกรองจากหัวแบบทดสอบอีกก็ได้นะคะ ในที่นี้ kru sansai ไม่ได้แบ่งนะคะ จากนั้นนะคะ ส่วนนี้นะคะเราจะให้มันเป็นส่วนที่เป็นข้อมูลพื้นฐานนะคะ ข้อมูลพื้นฐานมีอะไรบ้างก็คือ 1 ชื่อ ชื่อสกุลนะคะ เลือกจากหลายตัวเลือกให้เป็นตอบคำตอบแบบสั้นๆนะคะคำตอบสั้นๆ จากนั้นกดจำเป็น เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราจะเพิ่มอีกนะคะ ชื่อก็ต้องมีชั้นมีเลขที่ใช่ไหมคะ เราก็ต้องไปกดที่เครื่องหมายบวก แต่ถ้าเกิดกดเครื่องหมายบวกเนี่ย เราจะต้องไปตั้งค่าคำตอบสั้นๆกับจำเป็นอะซ้ำอีก เพราะฉะนั้น ขอแนะนำให้ใช้เป็นการทำสำเนาค่ะ กดที่ทำสำเนาค่ะ นะคะ เราก็จะได้ทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่เปลี่ยนข้อความด้านบนนะคะ ชั้น คุณครูอาจจะมีไกด์ไลน์คำตอบให้นักเรียนนิดนึงนะคะ ชั้นป.4 แบบนี้นะคะ แล้วก็คำตอบสั้นจำเป็น โอเค เราก็ทำสำเนาต่อค่ะ เลขที่ คำตอบสั้นจำเป็นนะคะ เรียบร้อยนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะไปเพิ่มส่วนค่ะ จะเป็นในส่วนของแบบทดสอบของเรานะคะ กดเลือกที่เครื่องมือตอนนี้ kru sansai ต้องคลิกแบบนี้นะคะ สังเกตเครื่องมือด้านขวานะคะ อันล่างสุดมีคำว่าเพิ่มส่วนคลิกค่ะ ตอนนี้สังเกตนะคะ อันบนจะเป็นส่วนที่1 ส่วนที่2นะคะ เราก็ไปเอา เหมือนเดิมค่ะ หรือใครจะตั้งชื่อส่วนให้ เป็นในแบบของคุณครูก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงคำอธิบายแบบทดสอบนี้นะคะ kru sansai จะไปเอาตรงคำชี้แจงกับคำสั่งมาใส่ ก็เหมือนเดิมนะคะ คลุมดำคลิกขวา Copy แล้วก็คลิกขวา Paste ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะทำการ คลิกที่เครื่องหมายบวกค่ะ ขวามืออันบนสุดนะคะ เพิ่มคำถามค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะไปคัดลอกนะคะ โจทย์ข้อที่1 คลุมดำคลิกขวา Copy เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็คลิกขวา Paste ทีนี้ในส่วนของ ตัวเลือกนะคะ ปกติแล้วตัวเลือกก็จะมีกอไก่ขอไข่คอควายนะคะ kru sansai ลบออกนะคะ จริงๆเอามาใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่า kru sansai เอาออกในกรณีที่เราสลับช้อยนะคะ ก็จะไม่มีตัวกอไก่ขอไข่คอควายนะคะ ทีนี้จะคุมทั้ง3ช้อยนะคะ แล้วก็คลิกขวา Copy แล้วก็คลิกที่ตัวเลือกที่1นะคะ คลิกขวา Paste เขาจะวางให้เราเป็น3ช้อยอัตโนมัติเลยนะคะ แต่ก็มีเงื่อนไขนิดนึงว่า ตอนที่เราคัดลอกมา มันจะต้องเป็นในลักษณะของ3บรรทัดแบบนี้นะคะ หรือถ้าใครไม่สะดวกนะคะ จะคัดลอกวางทีละตัวเลือกก็ได้เหมือนกันค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้มา ตรวจดูว่าตรงนี้เป็นหลายตัวเลือกถูกต้องแล้วนะคะ แล้วก็คลิกจำเป็นต้องตอบข้อนี้นะคะ ไม่ให้ข้ามข้อนะคะ แล้วก็เฉลยค่ะ อันนี้ก็จำเป็นเช่นกันนะคะ เฉลยนะคะ หากผลการเรียนไม่ดีนักเรียนควรแก้ปัญหาอย่างไรนะคะ ก็ต้องเป็นข้อนี้นะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ ใส่คะแนนของข้อนี้ลงไปด้วยนะคะ 1 คะแนน กดเสร็จสิ้นค่ะ จากนั้นเราก็ทำสำเนาค่ะ หรือใครจะกดเครื่องหมายบวกเพื่อเพิ่มข้อก็ได้นะคะ ก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะคะ ถ้าทำสำเนามานะคะ ก็จะได้ทุกอย่างเหมือนแบบนี้เลยนะคะ แต่เราก็ต้องมาลบตัวเลือกออกนะคะ เพื่อที่เราจะวางหลายๆตัวเลือกทีเดียวนะคะ หรือถ้าใครจะกดเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ ก็เราก็จะต้องมาตั้งค่าหลายตัวเลือก เฉลย แล้วก็คลิกจำเป็นใหม่ แล้วแต่สะดวกนะคะ ในที่นี้ kru sansai ขอทำสำเนานะคะ แล้วก็ไปคัดลอกนะคะ โจทย์ในข้อที่ 3 นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ใครจะถนัด Ctrl C นะคะ หรือคลิกขวา Copy ก็ได้เหมือนเดิมนะคะ Ctrl C ก็ Ctrl V นะคะ วางลงไป แล้วก็ kru sansai จะลบช้อย2ช้อยออก ให้เหลือช้อยเดียวนะคะ จากนั้นนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็คุมทั้ง3ช้อยนะคะ Copy ค่ะ คลิกขวา Paste โอเค แล้วเราก็ดูนะคะ เป็นหลายตัวเลือกจำเป็นคลิกแล้วก็มาเฉลยนะคะ หากนักเรียนลืมอุปกรณ์การเรียนควรทำอย่างไรนะคะ ให้เพื่อนเตือน จดบันทึกช่วยจำ ขอยืมเพื่อน ในที่นี้นะคะ ก็ขอเฉลยเป็นอันนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ทบทวนดูนะคะว่าคะแนนนะคะ เราได้ตั้งค่าคะแนนไว้หรือเปล่านะคะ แล้วก็กดเสร็จสิ้นค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็จะได้แบบทดสอบแล้วนะคะ คุณครูจะทำกี่ข้อนะคะ ก็ทำสำเนาหรือว่ากดเพิ่มไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ ในตัวเลือกนะคะ ก็จะมีหลายๆแบบนะคะ อาจจะเลือกเป็นคำตอบแบบสั้นๆ ให้นักเรียนพิมพ์ก็ได้นะคะ ทีนี้เราจะมาดูแบบทดสอบของเรายังไงนะคะ ว่ามันหน้าตาเป็นยังไง ให้มาที่ด้านบนนะคะ แล้วก็กดที่ รูปดวงตานะคะ กดที่รูปดวงตานะคะ จะเป็นการพรีวิวแบบทดสอบนะคะ หน้าตาแบบทดสอบเราก็จะเป็นหัวแบบทดสอบประมาณนี้นะคะ มีชื่อชั้นเลขที่นะคะ เราต้องลองใส่ข้อมูลลงไปนะคะ แล้วก็กดถัดไปนะคะแบบทดสอบเราก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้ลบก่อนนะคะ ทีนี้นะคะในกรณีที่คุณครูนะคะ อยากทำแบบทดสอบที่สามารถแทรกภาพได้ใช่ไหมคะเราลองมาดูกันนะคะ ให้คุณครูกดที่เพิ่มคำถามตรงนี้ก็ได้ค่ะนะคะ เราก็จะได้คำถามข้อต่อไปมานะคะ ทีนี้เราลองมาคัดลอกข้อไหนที่จะมีรูปภาพนะ kru sansai สมมุติโจทย์เอาแล้วกันนะคะ สมมติว่าเป็นโจทย์นี้นะคะ ก็วางลงไป แล้วถ้ามีภาพประกอบในโจทย์นะคะ ก็สามารถคลิกที่สัญลักษณ์ภาพตรงนี้ได้นะคะ แล้วเราก็กดที่เรียกดู แล้วก็ไปเลือกรูปภาพในไดรฟ์ของเรานะคะ อาจจะเป็นภาพประมาณนี้นะคะ ก็กด Open ไป ก็รอสักครู่นะคะ ภาพจะโหลดมานะคะ แล้วแต่ว่าภาพใหญ่เล็กอยู่ที่ภาพต้นแบบของเรานะคะ แล้วทีนี้เราก็มาใส่ตัวเลือกนะคะ ขออนุญาตเอาเป็นช้อยนี้แล้วกันนะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่ข้อคำถามที่ถูกนะคะต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าช้อยของเราเนี่ยมีภาพประกอบเหมือนกันนะคะ ก็คลิกที่ช้อยนะคะ ด้านหลังของช้อยจะมีรูปภาพเห็นไหมคะ มีคำว่าเพิ่มรูปภาพก็คลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็คลิกที่เรียกดูเหมือนกันนะคะเราลองใส่แบบนี้นะคะ ก็กดที่ภาพแล้วก็กด Open นะคะ ภาพก็จะมาแบบนี้นะคะ เราลองใส่ให้ครบทุกช้อยนะคะ เรียกดูนะคะ แล้วก็กดที่ภาพนะคะ Open อีกอันนะคะ กดเรียกดูนะคะ เลือกภาพ แล้วก็ Open ค่ะ เราลองไปดูหน้าตาของแบบทดสอบแบบข้อที่ 3 กันนะคะ ก็กดที่ดวงตานะคะ แสดงตัวอย่างข้อสอบนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นข้อสอบข้อที่3นะคะ ข้อที่เราเพิ่งแทรกรูปภาพเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นโจทย์แล้วก็มีภาพประกอบนะคะ แล้วก็มีช้อยก็จะเป็นภาพนะคะ ประมาณนี้นะคะ ในกรณีที่เราจะเอาไปใช้นะคะ เราต้องไปตั้งค่านะคะ ก็ดูว่าเราต้องการให้โชว์ผลลัพธ์อย่างไรบ้างนะคะคำถามที่ตอบผิดนะคะ ผู้ตอบจะเห็นคำถามที่ตอบผิดนะคะ ถ้าในกรณีที่เราไม่อยากให้นักเรียนเนี่ยเห็นคำตอบที่ผิดที่ถูกหรือคะแนนที่เขาได้นะคะ ก็ติ๊กนะคะ ตรงนี้นะคะ คลิกออกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็สังเกตดูว่าค่าเริ่มต้นของคะแนนเป็น0หรือไม่นะคะ ค่าเริ่มต้นของข้อคำถามแบบทดสอบเราต้องเป็น0นะคะ ในส่วนของการตอบกลับนะคะ คลิกลงมาดูนะคะ ในส่วนของการตอบกลับเนี่ย คือเราไม่ได้ให้เด็กใช้เป็น Gmail ใช่ไหมคะ ไม่ต้องล็อกอิน ก็คือตรงนี้ต้องเป็นสีเทาทั้งหมดนะคะ ไม่ต้องติ๊กเปิดอะไรเลยนะคะ ก็คลิกลูกศรย้อนขึ้นไปนะคะ ในส่วนของงานนำเสนอนะคะ คลิกลงมานะคะ ถ้าใครอยากให้ข้อสอบของเราเนี่ยสลับข้อคำถามนะคะ สามารถมาคลิกเปิดตรงนี้ได้นะคะ ถ้าใครต้องการให้สลับนะคะ สามารถคลิกตรงนี้ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ต้องการให้สลับก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะคะ แค่นั้น ส่วนตรงอื่นๆนะคะ การตั้งค่าค่าเริ่มต้นของแบบฟอร์มนะคะ ก็จะเกี่ยวกับ เงื่อนไขการที่จะต้องล็อกอิน Gmail นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรนะคะ ก็เสร็จสิ้นเท่านี้นะคะ เมื่อเราจะนำไปใช้ใช่ไหมคะก่อนจะนำไปใช้นะคะ แบบทดสอบของเรานะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เราสามารถมาที่ธีมนะคะ ที่จานสีตรงนี้นะคะ เลือกรูปนะคะ ใส่ที่หัวแบบทดสอบของเราได้นะคะ และตอนนี้นะคะ แบบทดสอบจะเป็นโทนขอบเส้นขอบจะเป็นสีม่วงเข้มใช่ไหมคะ แล้วก็พื้นหลังสีม่วงอ่อนนะคะ อยู่ที่เราเลือกนะคะ สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ ตามความต้องการของคุณครูเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เวลาเราจะเอาไปใช้นะคะ ก็กดที่ส่งค่ะ แล้วในกรณีที่เราใช้กับกลุ่มไลน์ใช่ไหมคะ เราก็จะเลือกที่สัญลักษณ์ที่2นะคะ เพื่อคัดลอกลิงก์นะคะ ให้คลิกที่ตัด URL ให้สั้นลงนะคะ เสร็จแล้วก็คลิกที่คัดลอกค่ะ จากนั้นก็นำ ลิงก์นะคะ ไปวางในกลุ่มไลน์ให้นักเรียนทำแบบทดสอบได้เลย นะคะสำหรับการทำแบบทดสอบนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครสงสัยอะไรนะคะ สามารถสอบถามได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ